ตอนแรกเมื่อกี้เห็นแรงบันดาลใจของผมไหมครับคืออะไรครับ ครอบครัวปัจจุบันนี้ครอบครัวอยู่ได้ครับ ปัจจุบันนี้นะครับแรงบันดาลใจของผมคือบริษัท Giffarine ผมจะทำทุกอย่างให้บริษัท Giffarine อยู่ถึงรุ่นน้องโอกาสโอเคแล้วก็ลูกของทุกท่านโอเคไหมครับ แล้วทุกท่านต้องเป็น ไดมอนด์ แกรนด์ นี่คือภารกิจของผมครับต้องบอกเลยอะไรที่มันไม่ใช่นะก็ต้องช่วยกันเอาในสิ่งถูกต้องเท่านั้นจริงไหมครับไม่งั้นมันถึงลูกถึงหลานไม่ได้จริงไหมครับตรงนี้และทีมงานคือแรงบันดาลใจของผมในวันนี้นะครับตรงนี้ครับนี่แหละครับเอาละพอมาดูเงื่อนไขคนจะร่ำรวยใน Giffarine คนจะเป็น ไดมอนด์ ต้องประมาณนี้ในใครผ่านหมดเลยครับขอมือหน่อยฮะ วันนี้กลับไปทบทวนเป้าหมายใหม่นะครับใหม่นะของคุณคืออะไรแรงบันดาลใจในวันนี้ใหม่ของคุณคืออะไรโอเคไหมเพราะเป้าหมายเมื่อวันนี้ปีที่แล้วอาจจะใช้ไม่ได้แรงบันดาลใจเมื่อปีที่แล้ว5ปีที่แล้ววันนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วถ้าใช้ไม่ได้ก็คือคุณเริ่มเฉื่อยไง มันเก่าไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนะแต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแฟนนะฮะ ไม่ใช่นะครับโอเคมาดูกันนะครับตัวนี้นะครับ ทำยังไง3 step สู่ diamond นะครับวันนี้ผมมีมาฝากเทคนิคการทำงานครับ ท่านอยากไป ไดมอนด์ แกรนด์ พาราไดซ์ข้อที่1ครับผมมี3ข้อวันนี้นะครับ งานมีแค่3อย่างใน Giffarine ถ้าอยากเป็น diamond ครับจริงๆครับปัจจุบันนี้สิ่งที่ผมทำและผมทำกับทีมงานแค่3อย่าง1ใครเป็น Gold Star แล้วต้องเป็น Gold Star คุณภาพให้ได้โอเคไหมครับ นะก็เปรียบเหมือนคุณเป็นเจ้าของกิจการสาขาแรกอ่ะ นะคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารแรกอ่ะสาขาแรกอ่ะร้านอาหารสาขาแรกมันต้องไหมครับ ขายดีก่อนอร่อยก่อนบริการดีก่อนลูกค้าติดก่อนมียอดขายที่ดีก่อนค่อยเปิดสาขา2จริงไหมครับ มีไหมครับเปิดสาขาแรกวันนี้ 2,000 พรุ่งนี้500วันถัดไป200แต่จะเปิดสาขา2เดาได้ไหมครับสาขา2จะเจ๊งหรือรุ่งโรจน์ วันนี้เข้ามาเป็น Giffarine เป็น Gold Star ใหม่ๆเนี่ยยอด 2,000 3,000 5,000 10,000แต่อยากเป็น Mercury เนี่ยเข้าใจไหมครับมันผิดประเด็นดังนั้นเป็น Gold Star ต้องเป็น Gold คุณภาพให้ได้โอเคไหมครับตรงนี้นะเมื่อเป็น Gold คุณภาพแล้วนะครับให้สร้าง Gold Star โอเคไหมครับนะสร้าง Gold Star อะไรครับ คุณภาพด้วยถ้าสร้าง Gold Star คุณจะเป็น Paradise โอเคไหมครับ ตำแหน่งที่2เนี่ยรายได้นะขึ้นจากหลักแสนแล้วแหละนะครับก็คือการสร้างสาขานั่นเอง นะใครสร้างแล้วแต่ไม่คุณภาพก็ไปทำให้คุณภาพซะ ไม่ใช่สร้างไว้แล้วก็ลาก่อนเนอะศูนย์อยู่นี่นะครับไปเรื่อยๆไล่เลื่อนลอยไปเรื่อย10 ปีใน Giffarine มันเป็น passive income ไม่ได้จริงไหมครับคนหยุดไม่ได้นะครับสร้างดีๆครับตรงนี้และเมื่อคุณสร้างนะครับให้เขาเป็น Gold Star คุณภาพแล้วสอนเขาครับให้เขาสร้างสาขาให้ได้ก็คืองานบริหาร Gold Star ให้เป็น Paradise จริงไหมครับ สอนให้เขาสร้างสาขาได้ถ้าเขาสร้างสาขาของเขาได้เขาเป็น Paradise คุณก็เป็น ไดมอนด์จบแล้วครับงาน Giffarine โอเคไหมครับ แล้วคุณว่ามันมีอะไรที่เหนือจากกว่านี้ไหมครับถ้ามีกรุณาชี้แนะผมด้วย ผมอยากเรียนรู้กับคุณ ผมอยากเรียนรู้จริงนะครับแต่เท่าที่ผมทำมาผมเขียนสไลด์ที่ได้วันที่ผมเป็น diamond ครับ โอ้ยเราทำอย่างนี้นี่เองเราถึงได้เป็น diamond แล้วผมไม่เคยทำอะไรนอกเหนือจากนี้เลยใครเป็น Gold ต้องเป็น Gold คุณให้ได้ก่อนคุณภาพให้ได้ก่อนโอเคไหมครับนะเอาละคุณพิชิตแล้วมันเป็นยังไงล่ะ Gold Star คุณภาพวันนี้ผมมีโมเดลมาให้ดูโอเคไหมมีตัวอย่างมาให้ดู สมมติเราไปเจอหนุ่มสาวคู่หนึ่งหน้าตาดีพอสมควรเห็นไหมฮะ หลายคนรู้จักนะ เขาอยากเป็น Gold Star นะ ท่านเคยเจอแบบนี้ไหมเขาอยากเป็น Gold Star แล้วเขาก็ถามเราพี่ผมต้องทำยังไง ท่านตอบได้ไหมครับ ว่าไงครับไปประชุมสิน้องเหรอ ไม่ตรงนะครับต้องนะตรงนี้นะครับเราต้องบอกให้ได้ว่าจะเป็น Gold Star ต้องทำยังไงผมจะมีวิธีการแบบนี้ครับนี่ครับอยากเป็น Gold Star ใช่ไหมเข้ามาแล้วใช่ไหมครับให้ใช้สินค้าก่อนนะพอใช้สินค้าเสร็จแล้วนะครับตรงนี้รู้จักใครบ้างนะครับตรงนี้นะนั่นแหละนะครับเราจะไปชวนเขาไปลูกค้าคุณแต่ก่อนจะไปชวนใครเนี่ยก็ต้อง training กันก่อนต้องฝึกกันก่อนจริงไหม พอฝึกแล้วนะครับไปออกไปทำงานด้วยกันเขาเรียกว่าการเปิดหน้ากว้างจริงไหมครับ คนไหนอยากเป็น Gold Star เราก็ต้องให้เขาใช้สินค้าก่อนใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ต้องสอนเขาก่อนพอสอนเสร็จค่อยพาออกไปทำงานจริงไหมครับ หลายคนพลาดตรงนี้ครับอยากเป็นใช่ไหมลุยน้องพรุ่งนี้ โอ้โหนะครับไฟแลบไปนะครับแลบสิก็เราเก่งนี่จริงไหมครับแต่พอเราไม่ไปน้องไหมครับวันลืนเป็นศพกลับมาเลยครับ นี่คือความจริงดังนั้นอย่าข้ามขั้นตอนการ training นะครับโอเคไหมแล้วก็พาเขาไปเปิดกว้างแบบนี้นะครับหน้ากว้างทำไมต้องหน้ากว้างก่อนเพราะว่าญาติพี่น้องเพื่อนเขาตลาดเขายังสดอยู่จริงไหมครับนะตรงนี้นะครับเปิดการไปเปิดหน้ากว้างตรงนี้เราก็ต้องไปเป็นเพื่อนเขานะครับเปิดหน้ากว้างพอได้หน้ากว้างประมาณ 10-20 คนแล้วนะครับให้วิเคราะห์นิดนึงเลือกวิเคราะห์เพื่อจะดูแลตามความเหมาะสมคนไหนเป็นผู้บริโภคก็บริการใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาเจอคนที่มีแนวคิดเหมือนเขา 2-3 คนขึ้นมาเนี่ย คุณว่ามีไหม คนที่อยากเป็น Gold Star มีเพื่อนที่อยากมีรายได้เหมือนเขาคุณว่ามีไหม เราก็ต้องสอนเขาให้ได้ว่าเจอคนแล้วต้องดูให้เป็นนะคนไหนเนี่ยอยากทำธุรกิจโอเคไหมฮะสอนเขาดูคนให้เป็นถ้าสอนเขานะครับน้องคนอยากทำธุรกิจคือคนที่ทำไมครับวันที่1กับวันที่16อย่าไปยุ่งเขามากนะเขาขายหวย กลับบ้านก็เอาผ้าไหมมาเสาร์อาทิตย์ก็ไปปิ้งตลาดนัดเข้าใจไหมครับคือคนขยันไง นะถ้าน้องเจอคนแบบนี้สอนเขาดูคนให้เป็นถ้าเขาเจอ3คนปั๊บนั่นแหละครับถ้าเขาคนนี้อยากทำก็ชวนเขาใช้สินค้าแล้วก็ไป training เขาแล้วพาเขาออกไปทำงานเขาเรียกการลงลึกจริงไหมครับ ถ้าคนนี้อยากเป็น Gold Star เจอคนอยากทำงานสัก3คนไปช่วยลงลึกสัก3ทีมถามว่าตำแหน่ง Gold Star ต้องการยอดเท่าไหร่ครับ 45,000 ถ้า 45,000 เกิดขึ้นจากผู้บริโภคสัก10คน20คนคนละ 1,500 1,000มั่งเจอคนทำเป็นธุรกิจสัก 2-3 คนนะ ถ้าเขาอยากทำธุรกิจเราไปช่วยคนอยากทำธุรกิจมันตรงกันไหมครับความต้องการตรงกันไหม มันตรงคนนี้นะครับก็มีทีมงาน 4-5 คนยอดมา 8,000 คนนี้ก็ 5,000 คนนี้ก็ 3,000 คนนี้ก็นอนไม่หลับ คนนี้ก็นอนไม่หลับ คนนี้ก็นอนไม่หลับอยากขึ้น Silver จริงไหมครับไอ้เราก็นอนไม่หลับยอดมันมา 30,000 แล้วยอดรวมจริงไหมครับนอนไม่หลับด้วยกันทั้งทีมอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นไม่ใช่มันหลับหมดเลยเราตื่นเต้นอยู่คนเดียวจริงไหมครับนี่คือปัญหาของนักธุรกิจกิฟฟารีนจริงไหมฮะ จริงไหมครับ ที่ปรบมือนี่ตื่นเต้นอยู่คนเดียวใช่ไหมฮะ คือเหตุผลที่เราตื่นเต้นคนเดียวเพราะเรามองคนไม่เป็นครับถ้าคุณงานของ Gold Star คือไปช่วยคนที่อยากทำงานเนี่ยให้เป็น Silver อย่างต่ำนะแต่ถ้าคนที่อยากเป็น Gold Star ก็ยิ่งดีจริงไหมครับนะสมมติตัวเลขครับเอากลมๆประกัน 30,000 ตรงนี้อีก10 คนก็ 45,000 มายังครับ บวกเราใช้สินค้าอีกนี่คือการตั้งเป้าหมายร่วมกันทั้งทีมคนอยากเป็น Gold Star ก็ไปช่วยผู้บริโภคเป็น Bronze Star ไปช่วยคนทำธุรกิจนะครับใหม่ๆให้เป็น Silver อย่างต่ำเป็นการตั้งเป้าหมายรวมกันทั้งทีมเป็น Gold Star แบบนี้สวยงามไหมครับสไลด์นี้ผมได้จากน้านายกับดร.วันนามาเมื่อประมาณผมเป็น Gold Star นะครับปรบมือท่านเลยครับผมไม่ได้คิดเองนะครับเป็นแผ่นใสน้านายครับที่โรงแรมพิโลกธานีแล้วผมก็พัฒนามาเรื่อยเป็นตัวการ์ตูนเดี๋ยวผมจำได้เลยเป็นแผ่นใสผมขอท่านมาจริงๆผมไม่ได้คิดเองนะครับ บริษัทคิดมานะนายคิดเขียนมาฮะเนี่ยเปิดกว้างลงลึกเนี่ยนะครับตรงนี้ท่านครับแล้วเขาก็เป็น Gold Star คุณภาพเห็นไหมชุดก็เปลี่ยนแล้วเห็นไหมฮะ คนเป็น Gold Star คุณภาพต้องมีอะไรครับ ต้องมีอะไรครับ ผู้บริโภคและต้องมี แต่ถ้านักธุรกิจยังไม่มาก็ไม่เป็นไรก็หาผู้บริโภคให้เยอะเข้าไว้ได้ไหมครับได้แต่ถ้าดีที่สุดนะผมว่านะถ้าดีที่สุดอยากเป็นไดมอนด์ไงโจทย์จริงไหมฮะ ก็พยายามที่จริงเราเจอนะแต่เราดูไม่เป็น จริงไหมครับ นะพอไปถึงปั๊บพี่นอนเลยนวดหน้าสมมตินะฮะ คือเราไม่ได้พูดแผนเราไม่ได้พูดธุรกิจแต่เขาก็มองไม่เห็นโอกาสจริงไหมนะครับนี่คือ Gold Star คุณภาพเคลียร์ไหมครับสร้าง Gold Star คุณภาพสร้างได้ยังครับ ไหนตอนนี้ใครเป็น Gold Star คุณภาพมั่งไม่คุณภาพมั่งครับ ให้ไปหาเพิ่มผู้บริโภคให้เพิ่มมากขึ้นครับแล้วค่อยๆเสริมนักธุรกิจขึ้นมานะครับยอด Gold Star คุณภาพขอ 45,000 ทุกเดือนโอเคไหมครับนี่คือ Gold Star คุณภาพ Gold Star คุณภาพจะมีรายได้เป็นหลักหมื่นมีโบนัสรายเดือนมีโบนัส 60,000 มีเงินสูงสุด100,000คือมินิใช่ไหมครับ และ Gold Star มีโอกาสท่องเที่ยวต่างประเทศไหมมีไหม มียกตัวอย่างครับนี่ครับน้องคนนี้สุดยอดครับเพิ่งเรียนจบมาปีที่แล้วเกียรตินิยมระดับหนึ่งครับจากม.นเรศวรมาทำเดือนแรกได้คอม500จำได้ให้น้องมาฝึกแชร์ประสบการณ์บนเวทีน้องร้องไห้ ผมก็นั่งร้องไห้ตามน้องข้างหลังห้อง บอกน้องทำไมร้องไห้อะหนูเพิ่งรู้เองว่าเงิน500เนี่ย มันหายากมากแม่หนูตักน้ำเต้าหู้อยู่ที่จังหวัดแพร่ส่งหนูเรียนหนังสือหนูมาทำกิฟฟินเดือนแรกหนูได้เป็น Silver ได้500โหสุดยอดครับน้องคนนี้เรียนจบมาแล้วก็หลังจากจบมาปั๊บนะครับนะมาเป็นวีนัสเดือนที่ผ่านปีรอบที่ผ่านมาครับเธอตั้งเป้าไปท่องเที่ยวต่างประเทศฮ่องกงก็ติดแล้วได้รถอีก1คันด้วยปรบมือให้น้องเพียงออนะครับ นี่ อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับนี่นะรอบนี้ก็มีพี่เพนนะครับนี่พี่เพนก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับน้องนุกนะครับนะตรงนี้นะครับนี่ไปด้วยนะครับนะแล้วก็มีน้องนิดน้องน้อยนะครับไปเที่ยวมาด้วยกันนะครับตรงนี้ครับเนี่ยครับอีกคนหนึ่งครับคนนี้ต้องบอกว่า ให้ดู Gold Star นะครับที่ดูแลผู้บริโภคได้ผลลัพธ์เป็นยังไงน้องคนนี้เป็นเด็กกำพร้าครับเห็นไหมเขารับปริญญาเนี่ยเขาถือรูปพ่อแม่ เขาไม่มีพ่อแม่นะครับ ผมจำได้ตอนที่จะจ่ายค่าเทอมเนี่ยเขาสะสมแต้ม Giffarine ไม่ถึง 60,000 แต่เขาขอมาตัดแต้มเพื่อไปจ่ายค่าเทอมก่อนครับ สุดยอดครับน้องคนนี้นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับเรียนหนังสือเพิ่งจบนะปริญญาไปเนี่ยฮะล่าสุดเนี่ยครับรับผมไป2 รอบแล้วเพิ่งได้เนี่ยฮะได้รถคันหนึ่งแล้วนะเป็นวีนัสคุณเห็นไหมตำแหน่ง Gold Star นี่แหละถ้าดูแลผู้บริโภคดีๆนะครับรายได้พออยู่ไหม 2-3 หมื่นพอใช้ได้ไหมครับ ดังนั้นอยากเชิญชวนทุกคนให้เป็น Gold Star คุณภาพใครคุณภาพบ้างไม่คุณภาพบ้างโอเคไหมฮะ ก็ทำอันนี้ให้ได้ก่อนใครมีทีมที่เป็น Gold Star ให้คุณภาพทำตรงนี้ให้ได้ก่อนโอเคไหมครับค่อยไปทำอย่างอื่นทำบรรทัดแรกให้ได้ก่อนข้อ1นะครับนี่ครับอีกทีมนึงครับนี่อยู่มีนบุรีครับคนนี้เก่งมากเลยนะครับคุณทัชธรนะครับตรงนี้ได้ 90,000 มา6 เดือนแล้ว อยู่มีนบุรีฮะทีมงานนะครับวันนี้ไม่รู้มาหรือเปล่า นะน่าจะมานะครับนะแล้วเนี่ยฮะก็เดือนนี้น่าจะได้อีกแล้วอีกท่านหนึ่งครับนั่งอยู่หน้านี้เลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้คุณสรัญญาครับก็ได้ 90,000 มา6 เดือนแล้วนะครับ นะนั่งอยู่ตรงนี้โชว์ตัวหน่อยครับมองเห็นด้วยผมให้นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้อยู่ศรีนครินทร์ครับเป็นทีมงานอยู่กรุงเทพของผมเนี่ยเราก็มาช่วยกันแต่คนที่ช่วยเป็นทีมงานเขาแหละพี่ใหญ่ลุงแดงนะครับผมก็มาช่วย support นะครับบางอย่างที่เราช่วยได้นะครับสักครู่นี้เป็นทีมงานของคุณนิรันดร์นะครับนี่อยู่มีนบุรีนะครับตรงนี้นะครับ ท่านครับเห็นไหมเป็น Gold Star ดูแลผู้บริโภคครับนะนี่คือการดูแลผู้บริโภคจบแล้วครับผมพูด3ข้อข้อ1ใครจะเป็น diamond ทำข้อ1ให้ได้แล้วทำทีมให้ทำข้อ1ให้ได้เคลียร์ไหมครับ โอเคนะครับข้อ2ครับอะไรครับ สร้าง Gold Star คุณภาพหลายคนก็รู้แหละวิชิตพี่รู้ดูแลผู้บริโภคอะดูแลได้แต่จะสร้าง Gold Star คุณภาพอะทำไม่ได้มีไหมครับ ฉันคุณภาพคนเดียวมา3 ปีแล้วมีไหมฮะ <laughs> มาดูนะผมขอแชร์เนาะขอแชร์นะว่าผมทำยังไงสร้าง Gold Star คุณภาพเนี่ยผมสร้างยังไงนะครับพอเขาเป็น Gold Star แล้วนะครับตรงนี้สิ่งที่นะครับจะทำสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับตรงนี้นะครับสอนเขาดูแลผู้บริโภคและสอนเขาสร้างทีมนั่นแหละนะครับถ้าคุณทำตรงนี้ได้คุณคือตำแหน่งอะไรครับ ถ้าคุณเป็น Gold Star แล้วคุณดูแลผู้บริโภค 45,000 ได้แล้วสร้างทีมได้คุณเป็นตำแหน่งอะไรครับ พาราไดซ์ถ้าทีมงานคุณเป็น Gold Star คุณภาพแล้วเขาดูแลผู้บริโภคได้และสร้างทีมได้เขาเป็นตำแหน่งอะไรครับ พาราไดซ์ขั้นตอนที่2เนี่ยคือ step ของการสร้างทีม ผมสร้างทีมยังไงมาดูกันนะครับ ผมใช้หลักการ training หลักการ training training อะไรบ้างครับ ผมทำอยู่ 3 ข้อ training วิธีคิด training วิธีการ และ training ทักษะ อันเนี้ยผมไม่ได้คิดเอง ผมได้จาก Sales Contest Camp ครับผมต้องบอกเลย Coaching System ครับ ระบบที่ Giffarine สอนมาครับ คนหนึ่งคนที่อยากเป็น Gold Star ใช่ไหม เขาเดินมาหาเรา เราจะสร้างเขาให้เป็น Gold Star คุณภาพนะ เราจะต้อง training อะไร จะ training วิธีคิด วิธีคิดอะไรล่ะ เราจะต้องคุยกับเขาว่าเข้ามา Giffarine คุณต้องคิดแบบเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จโอเคไหม ต้องคุยกันเรื่องนี้ก่อน เราจะไม่คุยเรื่องแมวสามหมาสี่รู้จักไหมฮะ โอ้โหแบบเรื่องอะไรรู้จิกจอกเรื่อง ต้องมาคุยกันว่าเจ้าของกิจการขนาดใหญ่อะเขาคุยกันเรื่องอะไร ปัญหาเล็กๆน้อยๆจะไม่มาคุยกันจริงไหมฮะ เราก็ต้องแก้ไขแหละ แต่ไม่ใช่ประเด็นในชีวิตเข้าใจไหมครับนะฮะผมคุยอย่างนี้เลยนะ วิธีคิดต้องคิดแบบเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จโอเคไหมวิธีคิดต้องเป็นคนหัดมองโลกในแง่บวกครับ เจอปัญหาหามุมบวกเข้าไว้ไอ้ปัญหามันมีบวกอยู่ตรงไหนเข้าใจไหมครับ ผมไปเชียงรายครับครั้งแรกกับคุณอุราสวัสดิ์มันสวยอะเชียงราย ขับรถไปที่นู่นที่ปรากฏรถทิ่มตูดเขาตุ้มนะฮะพอลงรถไปลูกทีม ลูกทีม ลูกทีมครับ เชื่อไหมครับ พอลงไปคุยกับเขาดีมากเขาถามพี่ทำงานอะไรเนี่ยออก Giffarine หนูขอสมัครได้ไหมเขาตามไปสมัครที่บริษัทนะเป็นแอร์โฮสเตสครับ ถามว่ารถชนเนี่ยสมัยก่อนก็ต้องด่าก่อนละจริงไหมฮะเอาสักยกก่อนจริงไหมฮะ แต่มันไม่ได้นี่ต้องมองบวกวิธีคิดครับ วิธีการ training เรื่องอะไรครับนะและทักษะมาดูกันครับ วิธีคิดเรื่องทัศนคติและความเป็นเจ้าของโอเคไหมครับ วิธีการก็เรื่องสินค้าที่เขาใช้อยู่อะเขาใช้อะไรสอนเขาพูดสินค้าที่เขาใช้จริงไหมสอนพูดสินค้าที่เขาถนัด สอนพูดสินค้าที่เหมาะสำหรับเขาครับ training ก่อนครับ เรื่องแผนสอนให้พูดแผนให้รู้เรื่องครับ สอนให้เขาพูดแผนให้รู้เรื่องเข้าใจไหมครับ เพราะเราจะเห็นลูกทีมเราพูดแผนใหม่เสมอจริงไหมฮะเธอประกันเราได้130,000นะใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจ่าย10,000ใช่ไหมฮะ มีประสบการณ์ตรงวันนี้แหละทีมงานผมมาเล่าให้ฟังพี่นายวิชิตไปบอกประกันเราได้130,000นะครับลูกทีมพี่ควักเลยพี่อีก10,000พี่จ่ายเองนะครับ นั่งอยู่ข้างหน้านะเห็นไหมครับ แล้วก็สอนเขาเรื่องข้อโต้แย้งก่อนออกไปทำงานครับ นี่คือเรื่องที่ต้อง training โอเคไหมครับเจอของถูกของแพงไม่มีเวลาลูกเล็กตอบยังไงพอเขา training แล้วเวลาออกไปทำงานเขาจะอ๋อสอนมาแล้วจริงไหมแต่ถ้าไม่สอนเนี่ยออกไปภาคสนามเขาจะไม่รอดจริงไหมแล้วก็เรื่องทักษะนะครับ training เรื่องทักษะตรงนี้ขาดไม่ได้ หลายคนชอบ training อยู่แต่ที่ศูนย์ครับ สอนอยู่แต่ที่ศูนย์ที่เหลือก็ไปนะลุยเลยฮะเสียงเปี้ยนไปครับโทรไปอีกวันนึงเป็นยังไงบ้างน้อง หนูคงไม่เหมาะสำหรับงานนี้แหละพี่ ไม่ได้ครับ เป็นผมเนี่ย training ตัวนี้เสร็จปั๊บไปน้องไปเลยนี่ครับ อันนี้ผมได้จาก Sales Contest นะ coaching system คือ I do we do you do ไปน้องไปกับพี่ก่อน แต่ต้อง train ก่อนนะไปน้องนะครับ หน้าที่น้องคือนัดไว้น้องยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ไปยักหน้าอย่างเดียวตัวแรกโอเคไหมฮะ 20% ไงที่เหลือพี่จัดการเองโอเคไหมครับพอไป 4 5 บ้าน 6 บ้านเอาน้องน้อง50พี่50นะน้องพูดแผนพี่สินค้าพี่ปิดการสมัครน้องปิดการสมัครพี่พูดแผนพูดสินค้าน้องพูดแผนพี่พูดสินค้าโอเคไหมครับอ้าวน้องไปบ้านที่20น้องนะครับพี่จะไปนะจัดของให้น้องนะน้องโซโล่เลยน้องผิดพลาดอะไรพี่จะเติมให้น้องเองโอเคไหมครับ อย่างเงี้ยนี่คือวิธีการที่เนียนมากในการสร้างทีมแล้วถ้าใครทำได้คนนั้นคือไดมอนด์ครับ